มันอยู่ในธีม In love นะจ๊ะ
อ๋อค่ะค่ะ
อย่าลืมนะไม่ใช่เมามันกันแบบว่า
เอาพี่แพรมา มาอยู่ด้วยกันมาควิกควิกควิก
เออ โอเคค่ะ หนุ่มบาวสาวปาน พี่แอดคาราบาวกับพี่ปานธนพร
ก็สามารถ
คู่ที่ห้า
เออยังไม่ถึง
ไหนว่าเหลือเหลือใครเนี่ย เหลือใคร
เจมส์
คู่ที่ห้า เต๋าคชา มวยถูกคู่ฉันว่ามันต้องไปเข้าฝันทีมงานอ่ะ มันมันถูกทุกวีคเลยอ่ะ มันต้องมีคนถูกบ้างอ่ะ อ่ะ มาค่ะ เพลงโจทย์เต๋าคชา
โอ้ย อยากรู้แต่ไม่อยาก
แกแหละต้องนั่งเล่นกัน
ตายละ
ตายละ
อะไรนอนนอนด้วยกันอยู่แล้ว เอาแล้วไงเสียวเลย
เอาล่ะ เป็นหน้าที่ของ acting coach แล้วล่ะ ว่าจะทำยังไงให้แบบว่า
มีฉากจูบไหมครับ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามให้ไฟมันดับพอดีเลย
อ๋อ
จะทำยังไงให้รู้สึก in love โดยที่ไม่ล่อแหลม ไปในทางอื่น
นั่น
กิน
นั่นน่ะสิ อยากได้นี่ เห็นรีบคว้ามือคชาเลยเมื่อกี้พอให้จับคู่คว้าหมับกอดไว้เลย
ถามผมไหม
ครับ
มันอยู่ใกล้มือสุดแล้วไง
แบบว่าคว้าคว้าแล้วกอดมือไว้เลย อยากได้จัดให้ไง
ครับ
ชัดเจนนะคะ
โอ้ยเติบเลย
อยากรู้แต่ไม่อยากถามแคลรี่บลาบลาอ่ะคู่สุดท้าย
ขอบคุณครับ พี่พี่
พวกกับหมี ผมก็ใส่ส้นสูงนะดู
เอาสี่นิ้วไหมพี่แพรว
ห้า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 
เอาเอา
ทีมมีไฟ
แล้วตอนนี้ต้องห้า
เอาแค่นี้ให้รอดก่อน
อ่าเพลงโจทย์ของพี่แพรวกับพี่เจมส์
จะเป็นอะไรที่ผมไม่เคยฟัง อ้าว อะไรวะเนี่ย
แพรวรู้จักเพลงนี้ไหมลูกพี่แพรว
เคยฟังค่ะ
นี่ไม่ทันอ่ะเกิดไม่ทัน
จากป้าเจน
อายุของเพลงยังมากกว่าอายุของเจมส์เลยอ่ะ
เราเราแก่ขนาดนั้น
เขาพูดถึงอายุเพลงไม่ใช่อายุเรา
อ๋อ
เอ่อเพลงเล็กๆน้อยๆของพี่มาริวันเจมิน่ากับพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วนะคะที่ให้ร้องเพลงนี้เนี่ยเพราะว่าแพรวเนี่ยเป็นคนที่ร้องอะไรก็ได้
ครับ
ค่ะ
ก็จะได้ดูหลากหลายส่วนพี่เจมส์เนี่ยก็จะต้องโตขึ้นมา in love กับพี่เจพี่แพรวให้ได้ ว่าจะทำยังไงให้มันเกิดความเชื่อให้ได้ว่าคู่นี้เขาจะ in love กันได้ยังไง
นี่แหละปัญหาของเจมส์
นะคะ นะ
กินมีไฟอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหา มันก็ไม่ได้ต่างจากคู่เต๋าคชาเลยนะ โอเคค่ะนี่คือเพลงโจทย์ของ ของเพลงคู่นะคะ In Love เพลงคู่
เธอจะมีใจ
มันจะมี In love เดี่ยวๆด้วยเหมือนกันอ่าอ้าวเอาเพลงมา In love เนี่ย
หน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบ
ใครอยากได้ก็สวดมนต์เอานะลูกอืมเล่นไสยศาสตร์กันไป
ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่ อู้จริงๆอู้คิดถึงเธอ
ไทยอยากได้เพลงนี้ใช่ไหมไทย ไทยไทย
ใครอยากได้เพลงนี้
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์รักแค่เพียงคำพูดไม่พอ
ไม่ไม่ไม่มีใครร้องตามผมมาเลย มีแต่พวกเรา แย่มาก
เอาละจี
ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกัน ให้เธอรู้ตัวมีคน
ปล่อยมาปล่อยมา
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอ
มันอยู่มันอยู่ในใจอยู่แล้ว
น่ารักเชียว ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนาน
ดูค่ะ หาเริ่มกลัว
อย่างน้อยฉันเคยใจมา เธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่
หมดยัง เกือบละ
ลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม
แม่เดี๋ยวตอนนี้ก่อนพรุ่งนี้หนูต้องรีบไปก่อนนะ
ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น
โอเค
ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม
ไปให้แนนร้องให้ฟังดิ
ขอร้องขอร้องเอง
ขอผมได้ไหม
ขอผมได้ไหม
ไม่ได้เลย
มือคู่ ถึงอยู่แสนไกลก็ไม่คลาดคลาด มุ่งหวัง สอง
ใครจะได้เนาะ
หมดแล้วใช่ไหม
ใครจะได้เนาะ
เอางี้ดีกว่า <coughs> ใครอยากรู้ว่าตัวเองได้เพลงอะไรยกมือขึ้นเดินออกมาเลย เอามาเอาเอา เอาขาสั้นไงนี่ไงจังหวะของการขาสั้น <laughs> สั้นกว่าสั้นกว่าไงอ่ะเราไปดูเพลงโจทย์ของพี่เจมส์ วี สิบ
โอ้ยเพราะ
ยัง
อะไร
ห้ามเปิดจนกว่าจะหมดคลาส โอเค ชื่อเพลงอะไรรู้เปล่า
ไม่รู้
เวรกรรม ทำอะไรสักอย่างของพี่ป้างนครินทร์กินศักดิ์กริ่งกิ่งศักดิ์อ้าวพี่แพรวาขอเพลงโจทย์ของแพรวา
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิ
อันนี้คือตาอยู่อยู่อยู่คว้าปลาพุงปลาไปกินอ้าวเพลงโจทย์อ้าวเมื่อกี้ก็คือพูดอีกทีของพี่คริสติน่าอากิล่าอากิล่าโอเค โอเคค่ะเพลงโจทย์ของพี่เฟรม
โอ้ยดีใจ
นี่เข้าฝันเขาแน่เลยอยากได้
ขอบคุณครับ มาแล้ว
ชอบไหม
ดีใจมากครับ
อยากได้อยากได้พี่เฟรมพี่เฟรมได้พรหมลิขิตของเจสเตอร์นะคะที่ เอ้ย โอเคใช่ถูกพี่เจสเตอร์ พี่เต๋าอยากได้เพลงอะไรอ่ะ
ทุกเพลงเลยครับ
ได้งั้นเพลงโจทย์พี่เต๋ามาค่ะ
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร
ห้ามเปิดนะ
รู้ฉันเป็นอย่าง
พี่เต๋านะคะอย่างน้อยของ Big Ass อ้าวคนต่อไปคชา โอ้ยสมสารว่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิขอฟังดิ
เออเพลงโจทย์ของคชามาค่ะ
จัดมาเด้
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้อง
โอเค
โอเคเปล่า คชาได้คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอจุดจุดจุดแท็กซี่ พี่ไทย
ครับ
มาขอเพลงโจทย์พี่ไทยค่ะ
ครับจำ
อยากเดิน บอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอ
บอกไม่ให้เปิด ยังไม่เปิด